มาแวะดูความเซ็กซี่นะแล้วก็หุ่นเลิศๆปังๆขายาวๆของน้ำตาลชลิตากันบ้าง
อืม
น้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ไทยแลนด์
โอ้ สวยวันสวยคืนคนนี้
เธอผมทรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันน้อยคนนะที่จะแบบรอด
ที่จะตัดแล้วรอดใช่ไหม
ใช่ แล้วดูขาสิคะคุณ นี่ดิฉันเนี่ย ถ้าอยากได้ขาแบบนี้ฉันต้องใช้แอปแบบยืดแล้วยืดอีกบ้านเบี้ยวอะ
โอ้แต่นางผอมแบบผอมหุ่นดีมากเลยอ่ะ
หุ่นนางแบบเนาะ คือตอนประกวดอะน้ำตาลอาจจะอวบกว่านี้นิดนึง แต่ช่วงนี้นี่คือแบบลีนนางแบบออกกำลังกายแบบเป๊ะๆแบบนี้เลยนะคะ
เออ
หลายคนเนี่ยที่ได้เห็นนะคะ หรือว่าตาม อินสตาแกรม ของน้ำตาลอยู่ก็จะมีความเซ็กซี่มาฝากกันบ้าง หรือใครตาม TikTok อยู่ก็จะมีแบบคอนเทนต์ต่างๆมาฝาก แต่รูปนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าบิกินี่ตัวจิ๋ว
อืมโอ้โหตายละ
เสื้อตัวสั้น เอวที่แบบไม่มีส่วนไหนปริ้นเลยนะ
นี่กินข้าวมั้งไหมอ่ะ
<laughs> เขาเป็นพรสวรรค์ไงเป็นพรสวรรค์ของหุ่นเขาไง
<chuckles> อยากจะถามอ่ะ โอ้หุ่นเป๊ะมาก
โอ้ ขาที่แบบ ออกกำลังกายดูสิ มันดูออกว่าคนไหนออกกำลังกายหรือคนไหนแบบผอมเฉยๆอะไรอย่างนี้นะ
อืม เออ
ซึ่งหลายๆคนเห็นก็คอมเมนต์กันไม่หยุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเก๋ชลดาบอกเห็นหุ่นเราแล้วพี่ไม่กล้ากินข้าวเลยเดี๋ยวพี่เก๋ ไม่ต่างกันค่ะ
พี่เก๋ก็หุ่นดี
ใช่ พี่เก๋ก็หุ่นแนวนี้เลยค่ะ หรือจะเป็นปุ๊กลุกฝนทิพย์ก็ยังเข้ามาร้องโอ้โหให้กับหุ่นนี้กระแตอาสยามเองก็บอกว่าหุ่นบาร์บี้นะคะ
หุ่นตาดมากแม่
ซึ่งอีกหนึ่งคนก็คือคุณอุ้มลักษณาก็บอกว่าเอว ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็คือหุ่นตาชทุกคนอยู่แล้วที่เขาเข้ามาคอมเมนต์
เออ
คุณอุ้มลักษณาเองนี่ก็ หุ่นแบบ สุขภาพดีอะ
เอลเอสอะเนาะ
โอ้เอวเอยสะโพกสะโพกเอยนะคะอ่ะของน้ำตาลเนี่ยนอกจากจะมีรูปพวกนี้แล้ว
อกเอวสะโพก
มีรูปที่เราโชว์แล้ว
อืม
ก็ยังมีรูปอื่นๆ นี่ไง ชุดนี้ไงเธอ
อืมไหนช่วยหน่อย
เซ็กซี่แหวกอกสักนิด
โอ้ตายแล้วโทเอวนางเล็กมากนะ
ตัวเล็กเนาะโอ้
โอ้ตอนตอนที่นางไปประกวดมิสยูนิเวิร์สเนี่ยหุ่นนางดีนะ
ดูสิ อ่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ดีกว่าเป็นสิบเท่าเลยนะ
ใช่ มันดูแบบลีนลีนสุขภาพดี นี่ค่ะ ใครอยากจะเห็นนะคะ
โอ
นี่ค่ะแม้่ เป็นไง
โอ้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 
ก็เปิดล่ะ เนี่ยเนี่ยถ้าเป็นฉันน่ะ บันไดจะเบี้ยวแล้วนะ บีบเอว
โอ้ตายแล้วหุ่นดีแขนขาเล็กหมดเลยอ่ะ
เนี่ย คอนทงคอนเทนต์นะคะ หลายๆคนที่
โอ้นี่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 
อยากได้แขนแบบนี้
โอ้ไม่มีเซลูเลยนะ
สักหนึ่ง นี่ไง
โอ้ไม่มีเซลูเลยปังปุมาก
ที่สุดนะอ่ะใครอยากจะปริ้นรูปติดฝาบ้านไม่รู้ทุกวันนี้ยังทำกันอยู่หรือเปล่า
เออ
เป็นแรงบันดาลใจ
นะให้เราดูแลตัวเอง
ใช่ขับเคลื่อนหรือว่าติดไว้โต๊ะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
จะได้รู้สึกว่าอ่ะต้องดูแลตัวเองมากขึ้น เอาจริงๆทุกวันนี้อย่างที่บอกว่ามันมีโรคเกิดขึ้นเยอะ โรคแปลกๆเกิดขึ้นเยอะ
อืม
หลักๆมันมาจากอาหารการกินด้วยนะอืม
ใช่ เนาะต้องดูแลตัวเองกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะ